คุณผู้ชมคะเวลาเที่ยงคืนหรืออีกไม่ถึง2ชั่วโมงเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเตรียมที่จะปล่อยตัวแกนนำกลุ่มราษฎรนะคะหลังจากที่ศาลยกคำร้องฝากขังเพราะว่าการสอบสวนได้เสร็จสิ้นลงแล้วเราจะไปติดตามสถานการณ์สดๆกับคุณเบญจพจน์ทิพย์กมลแสงรายงานจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครค่ะคุณเบญจพจน์คะ
คุณณัฐฐาครับการปล่อยตัวแกนนำทั้ง 4 คนในช่วงเวลาเที่ยงคืนวันนี้นะครับเนื่องมาจากว่าศาลอาญานั้นมีคำสั่ง ยกคำร้องของพนักงานสอบสวนที่มาขออำนาจศาลฝากขังในผลัดที่ 3 เพิ่มเติมซึ่งจะครบกำหนดในวันนี้นะครับแต่ขณะเดียวกันวันนี้ศาลไม่ได้ออกหมายปล่อยนะครับทำให้ทั้ง 4 คนนั้นต้องรอให้ครบกำหนดระยะเวลาในวันนี้ก่อนนะครับถึงจะมีการปล่อยตัวได้นั่นก็คือในช่วงเวลาเที่ยงคืนของวันนี้ครับ หลังจากที่ศาลอาญามีคำสั่งยกคำร้องขอฝากขังนายอานนท์นำพานายสมยศพฤกษาเกษมสุขผู้ต้องหาในคดีร่วมกันชุมนุมที่ท้องสนามหลวงและปักหมุดคณะราษฎร 2563 รวมทั้งนายเอกชัยหงส์กังวานและนายสุรนาถแป้นประเสริฐที่ศาลออกหมายจับในข้อหาร่วมกันประทุษร้ายต่อพระราชินีกรณีร่วมกันปิดล้อมขบวนเสด็จพระราชดำเนินตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 110 เมื่อวันที่ 14 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ นายนรเศรษฐ์นาหนองตูมทนายความจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนก็เปิดเผยหลังจากที่เข้าไปพบกับเจ้าหน้าที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะครับโดยบอกว่าวันนี้เรือนจำยืนยันจะปล่อยตัวทั้ง 4 คนในเวลา 24 นาฬิกาซึ่งเป็นช่วงครบกำหนดฝากขังที่จะสิ้นสุดในวันนี้นะครับ เรือนจำจะต้องทำตามข้อกำหนดของศาลซึ่งวันนี้ศาลไม่ได้ออกหมายปล่อยมาทำให้ยังไม่สามารถปล่อยตัวได้ในช่วงค่ำของวันนี้ครับ
ตามหมายขังของศาลที่กำหนดเนี่ยศาลบอกว่าให้ขังตั้งแต่วันที่ 27 นะครับ 7 วันก็คือของคุณอานนท์นภาก็จะครบวันนี้นะครับพอครบวันนี้ก็คือหมดเวลาเที่ยงคืนก็จะได้ออกมาตอนนี้คือเตรียมรอออกแล้ว นะครับเจ้าหน้าที่เรือนจำแจ้งว่าอยู่ในจุดที่เตรียมรอออกแล้วได้ออกแน่นอนและไม่มีการอายัด ใดๆทั้งสิ้น นะครับ แสดงว่าทั้ง4คนวันนี้จะได้กลับบ้านอย่างแน่นอนนะครับในเวลาเที่ยงคืนจะปล่อยตัวออกมานะครับก็ต้องขออนุญาตเรียนชี้แจงต่อพี่น้องสื่อมวลชนแบบนี้ครับผม
ขณะเดียวกันนางสาวพรรณิกาวานิชแกนนำคณะก้าวหน้าได้มาสังเกตการก่อนที่จะมีการปล่อยตัวแกนนำทั้ง 4 คนนะครับโดยเห็นว่าคำสั่งปล่อยตัวของศาลในครั้งนี้ถือว่าเป็นก้าวแรกที่จะนำไปสู่การประนีประนอมเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาและรับฟังข้อเรียกร้องของประชาชนที่ยังคงยืนยันใน 3 ข้อเรียกร้องนะครับส่วนจะสามารถเจรจากันได้หรือไม่นั้นยังขึ้นอยู่กับรัฐบาลครับ
อย่างที่บอกว่า 3 ข้อที่พูดไปแล้ว รัฐธรรมนูญใหม่ นายกรัฐมนตรีคนใหม่ ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ และผู้ที่เรียกร้องย่อมพร้อมที่จะเจรจาเพื่อให้ข้อเรียกร้องประสบความสำเร็จ ผู้ที่ไม่พร้อมจะเจรจาก็คือคนที่ไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือคนที่ถืออำนาจอยู่ในปัจจุบัน ถ้าเกิดผู้ที่ถืออำนาจอยู่พร้อมเจรจา ผู้ที่เรียกร้องการปฏิรูปย่อมอยากที่จะเจรจาอยู่แล้ว ครั้งนี้อยู่ที่รัฐบาลแล้วค่ะ พิสูจน์ตัวเองออกมาว่าจริงใจในการรับฟังผู้ประท้วง แล้วท่านจะเดินถูกทางสักทีในการแก้ปัญหา
สำหรับนายอานนท์จนถึงวันนี้นะครับถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำรวม 2 คดีตั้งแต่ที่จังหวัดเชียงใหม่และมาที่กรุงเทพมหานครรวม 19 วันนะครับนายเอกชัยและนายสมยศนั้นอยู่ในเรือนจำรวม 18 วันและนายสุรนาถอยู่ในเรือนจำรวม 13 วันครับ คุณณัฐาครับอีกประมาณ1ชั่วโมง30 นาทีก็จะครบกำหนดที่จะต้องปล่อยตัวทั้ง 4 คนออกมาจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะครับขณะเดียวกันทางเจ้าหน้าที่นั้นไม่อนุญาตให้บุคคลใดเข้ามาภายในพื้นที่ของเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครแล้วนะครับและได้มีการปิดประตูที่บริเวณริมถนนงามวงวานแต่ก็มีมวลชนบางส่วนนั้นอยู่บริเวณด้านริมถนนนะครับและมีบางส่วนนั้นก็เข้ามาได้ที่บริเวณด้านหน้าประตูเรือนจำเนื่องจากว่าเข้ามาก่อนที่จะมีการปิดประตูครับนี่เป็นความคืบหน้าที่เกิดขึ้นที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณเบญจพจน์ค่ะ